แล้วแต่ศาล นะฮะเรา เป็นคนไทยเราเคารพกฎหมายไทยเราเคารพกระบวนการยุติธรรมของประเทศไทย เพราะฉะนั้น ศาลว่ายังไงเราก็เราก็ยอมรับเราสู้ตามกระบวนการยุติธรรม คดีของคุณณัฐพลของผม ก็ จะ ยื่นคำอุทธรณ์ ในเดือนพฤศจิกายนนี้ ซึ่งก็ก็ต้องสู้กันไปนะครับตามกฎหมาย
ลุงครับไก่คาดหวังไหมครับ เพราะว่าคดีนี้ของชุดเล็กก็คือศาลชั้นต้นยก แล้วอุทธรณ์ถ้ายกอีกคือการตัดสินของคดีชุดเล็กก็จะส่งผล กับชุดใหญ่ด้วยว่าว่าจะเป็นทิศทางเดียวกันอย่างนี้ครับลุง
ผมคิดว่า หลักของความยุติธรรม ความถูกต้องเนี่ย จะอยู่ที่ศาลไหนก็ก็หลักเดียวกัน นะครับ เพียงแต่ว่าองค์คณะ ผู้พิจารณาในแต่ละ ศาลหรือในแต่ละคณะเนี่ย ท่านก็อาจจะมีดุลยพินิจที่ ต่างกัน อาจจะมอง เหตุการณ์มองข้อเท็จจริง ในมุมมองที่ต่างกันได้เขาถึงต้องมีระบบสามศาล นะ แต่ว่าขอให้เรามีความมั่นใจในกระบวนการยุติธรรมของประเทศไทย เรา ต้อง เชื่อว่า เป็นกระบวนการยุติธรรมที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งของโลก เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไม่ต้องไปกังวลใจ มีรูปแบบ มีกระบวนการของกระบวนการยุติธรรมด้วยตัวเองอยู่แล้ว ขอบคุณครับ
ศาลศาลลงมารอแล้ว
ขอบคุณครับ ลงโทษ จำคุกคุณสนธยานแปดเดือน พวกเราในฐานะที่เป็นผู้ร่วมการต่อสู้กันมาร่วมอุดมการณ์กันมาก็ ต้องขอบคุณศาลที่ ได้ พิจารณาคดีนี้ด้วยความยากลำบากตามกระบวนการยุติธรรม แล้วก็ได้มีคำพิพากษาที่ พวกเรา ถือว่า ส่วนใหญ่เราก็พ้นเคราะห์พ้นโศกที่ ต่อสู้คดีมายาวนานมากนะครับ เสียดายอยู่ที่คุณสนธิญาณที่ถูกลงโทษจำคุกแปดเดือน แต่ก็เห็นว่า เรามีโอกาสที่จะไปสู้คดี ในชั้นศาลฎีกาได้ เพราะว่าจากคำวินิจฉัยในข้อเท็จจริงของศาลอุทธรณ์ หลายบทหลายตอนเนี่ยจะเป็นประโยชน์ในการที่เราจะใช้เป็นข้อต่อสู้ในศาลฎีกาต่อไป ขอบคุณครับ
ให้แล้วให้แล้วเจอ ซื้ออะไรก็ได้ จ้าจ้าโอเค
ไปแล้วนะ